สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ 1 บาทก็ซื้อของได้นะครับ ซึ่งเป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะครับ ของราคา 1 บาทที่พี่อันซื้อมานะครับ กับวันนี้นะจ๊ะกับช้อนโดเรม่อนราคา 1 บาทนะจ๊ะนี่จ้านะครับ ก็เห็นว่ามันลดราคาเดี๋ยว1 บาทครับ ก็เลยไปซื้อมานะครับ ขอบอกก่อนว่า <laughs> มันก็1 บาทจริงๆนะครับ นี่จ้าเห็นไหมข้างบนนะครับ มีเขียนว่าโดเรม่อนนะครับ แต่คุณดูนี่ เฮ้ย โคตรบางอ่ะโคตรบางอ่ะ นะครับ นี่แล้วตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมจ๊ะมีหน้าโดเรมอนด้วยเห็นไหม โดเรมองงือนะจ๊ะ เขาบอกกันนะ <laughs> นี่ บางมากคือตรงนี้นะครับ เอาตรงนะ ถ้าเกิดเอาไปทำพวกช้อนพวกซุปพวกอะไรได้นะครับตักข้าวน่าจะได้ บางมากเลยอ่ะบางมากมาก เนี่ย หักนิดนึงก็งอเลยนะครับ ก็โอเคนะครับจะอะไรมากกับของราคา1 บาทนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า เอ้ย ใช้ได้อยู่นะ เอาไว้ไปกินตักอะไรก็ได้นะ แต่ว่า ก็บางมากอ่ะ บางมากอ่ะ บางมากแบบไม่เห็นถึงความคงทนเลยนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ครับกับของราคา1 บาทนะครับ ก็บางบางอ่ะ เฮ้ยดูในรูปนะครับ ขอบอกเลยว่าไม่คิดว่ามันจะบางดูในรูปนะ คิดว่าเฮ้ยมันจะหนากว่านี้แล้วตรงนี้แบบมีการเคลือบแบบหนาๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ ของราคา1 บาทมันก็คุณภาพ1 บาทนี่นะครับ ก็ถือว่า ทำแบบ นะครับ เล่นๆได้อะตักอะไรนี่หน่อยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้จริงจังก็ไม่น่าจะได้อะ เนี่ยงอละ ห่างนิดหน่อยก็งอนะครับ กับ ไอ้เกรดของเหล็กนะครับสแตนเลสราคา1 บาทนะครับ โอเคครับก็จบการดูคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับ สามารถไปสนับสนุนได้โดยตรงครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า